มามาค่ะ ไปดีพี่น้อง มามามาขึ้นมะม่วง มามาค่ะ เอามะม่วงกัน เอาไทยฝั่งนี้สิ อีกกล้องตัวหนึ่งเห็นปะ มามามา อู้ข้างบนเยอะมาก
มีกี่ลูกเยอะมาก
ฮะ
มีกี่ลูกเยอะมากอะ
4-5 ลูก
น่าจะเยอะ มาดูลิงขึ้นมะพร้าวค่ะ
ไม่
เอ้ยมะม่วงค่ะ
ดิงขึ้นมะพร้าว
มะม่วงค่ะขอโทษทีค่ะ สมองมันไปกว่าปากค่ะเอ้ยปากมันไปกว่าสมอง ระวังยางมันร่วงเยอะมันร่วงใส่ตาเลย
ยางมันร่วงใส่
อุ้ยมีหลายลูกอยู่เนาะ
เอ้ยเยอะมากเลย อยู่ข้างบน
ถ่ายอีโมะได้ไหม
นะ
ถ่ายอีโมะได้ไหมเนี่ย
เอาเครื่องนั้นขยับมาให้หน่อยสิ
ไม่มีมือไม่มีมือแล้ว
เอาละ เครื่องนี้พอแล้ว
โอ้ยดกดกดก
เครื่องนี้พอแล้วเครื่องค่อยพอแล้ว อ่ะถ่ายไหมนะ เครื่องค่อยอ่ะ
ปิดไม่ได้
เครื่องค่อยเอาไหม เครื่องค่อยเอาไหม
เนี่ย
เออเอาอีกครั้งหนึ่ง
อัพโชว์หน่อยดิ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวลูกร่วงไปด้วยนะเสียดาย เดี๋ยวเอามาให้เห็นไม่กินจะเอาไปทิ้งที่อื่น เอาไป
พอแล้ว เอาเครื่องนั้นมา
อ่ะ นี่มันเปิดได้เหรอ
เปิดแล้ว นั่นไงมานับนาที
เหรออ่ะ
แต่มาดูดิ
แต่ตรงไหน
ไหนมาดูดิ
แต่ตรงแดงๆอ่ะเหรอ
เออ มันขึ้นหรือยัง นี่ไงมันก็นับอยู่นี่ไง
เอาไป
พอแล้ว เอาเครื่องนั้นมา สบายดีพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสวนนะคะ ดูมะเขือ มะเขือพวง ดูดิ เยอะมากเลย พี่มุกไม่เก็บไปขายนี่
ตอนแรกว่าจะเก็บแล้ว รอให้เจ้ามาถ่ายคลิป
ดูมะม่วงดิ ดูมะม่วง ต้นมังคุดกำลังโตนะคะ ดอกไม้แล้วก็มีต้นทุเรียนด้วย ต้นขี้เหล็กด้วยนะ แต่ดูขนุน ขนุนกำลังออกลูกเต็มเลย เยอะมากเลยค่ะ นี่ อยู่ต้นชะอมก็มี สับปะรดก็มีนะคะ แล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ผักขม แล้วก็ยอดผักติ้ว ต้นกล้วย บ่อปลานะคะ แล้วก็มีต้นมะพร้าว เอ้า ถ้าเขาไม่มาถ่ายคลิปนี่คงไม่กวาดเนาะ นี่ ต้นสะเดาก็มีนะคะ แล้วก็พามาชมต้นพริก ต้นพริกแล้วก็มีต้นมะละกอ ดูกล้วยเต็มเลย แล้วก็มีผักแพว แล้วก็แพว แล้วก็ผักคาด
ถ่ายคลิปแล้วมัน
สูง เปรียบเทียบอะไรมั้ง
ยาวเลย ໂອ້ ເອົາຮາກ ເອົາ ໂອ້ ຄົນທີ່ປູກ.
ໂອ້ ງາມແທ້ວ່າ.